รักที่ไร้เสียงของชายาถูกลืม EP ที่ 37 อัดอั้น ตันใจ เหม่ยหลินกลับมาถึงจวนด้วยร่างกายที่เหนื่อยล้า นางยังคงเป็นกังวลเรื่องของเฟยหลงที่บัดนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมเมื่อเข้ามาในห้องกลับพบว่าภายในห้องไม่มีเซียงเซียงและเจียงหุ้ยอย่างปกติแต่ยังไม่ทันที่จะเรียกหากลับมีมือรั้งนางเข้าไปกอดจากด้านหลัง อะ เหม่ยหลินตกใจจากสัมผัสของผู้ที่อยู่ด้านหลังของนางอย่าเพิ่งขยับข้าขออยู่กับพระชายาอย่างนี้เพียงครู่เดียวลู่ชิงกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าศีรษะของเขาซบอยู่ที่ไหล่ของเหม่ยหลินนางสัมผัสได้ว่าตอนนี้เขาดูเหนื่อยล้าและโศกเศร้าอาจด้วยเรื่องที่ลานล่าสัตว์ที่ดูเหมือนคนร้ายจะพุ่งเป้ามาเล่นงานจวนอ๋องโดยตรงจับคนร้ายได้หรือไม่เพคะจับได้แต่ปลิดชีพตัวเองไปแล้วลู่ชิงตอบนางแต่ยังคงไม่ปล่อยให้นางเป็นอิสระแล้วพระชายาเจียอีเป็นอย่างไรบ้าง นางหยุดคิดชั่วครู่จึงตัดสินใจถามออกไป นางปลอดภัยแล้วเพียงแต่ยังหวาดกลัวลู่ชิงรู้สึกไม่สบายใจ ที่ต้องพูดเรื่องของเจียอีต่อหน้าเหมยหลินเหมยหลินได้แต่พยักหน้าเพื่อแสดงว่านางรับรู้แล้ว ภายในใจนางรู้สึกเศร้าไม่น้อยแทนที่นางจะดีใจที่เจียอีปลอดภัยกลับกลายเป็นว่านางอิจฉาเจียอีที่ถึงแม้จะเจ็บตัวจากการรับลูกธนูแต่ก็ได้รับการเอาใจใส่จากท่านอ๋องนางอยากจะเป็นผู้ที่รับลูกศรดอกนั้นแทนคุณชายเพ่ยปลอดภัยแล้วใช่หรือไม่คราวนี้เป็นลู่ชิงที่ต้องเอ่ยถึงบุรุษอื่นต่อหน้านางเขารู้สึกหายใจไม่ออกทุกครั้งที่ต้องเห็นนางเอ่ยถึงเพ่ยเฟยหลงยังไม่ฟื้นเพคะหมอหลวงบอกหากพ้นคืนนี้ไปได้ ก็จะดีขึ้นเหมยหลินกล่าวด้วยสีหน้าวิตกกังวลพลางแกะมือที่โอบรัดเอวของนางออก ลู่ชิงอยากจะห้ามไม่ให้นางทำหน้าเศร้าเช่นนั้นห้ามไม่ให้นางเป็นห่วงเพ่ยเฟยหลงห้ามไม่ให้นางไปหาเขาแต่เขาเองตอนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้นด้วยคนที่ช่วยนางไว้ไม่ใช่เขาแต่เป็นคุณชายเพ่ย เช่นนั้นเจ้าก็พักผ่อนเถอะข้าจำเป็นต้องไปอยู่เป็นเพื่อนพระชายามู่ลู่ชิงมองหน้านางด้วยสายตาที่อ้อนวอนให้นางเห็นใจเหมยหลินพยักหน้าแสดงให้รู้ว่านางเข้าใจที่เขาพูดและไม่ได้รั้งเขาไว้อีกเหมยหลินมองเขาเดินหายออกไปจากเรือนแม้รู้ว่าสิ่งที่ท่านอ๋องทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ใจนางกลับไม่ยอมรับไหนจะเรื่องที่รู้สึกผิดที่นางลากคุณชายเพ่ยมาเดือดร้อนด้วยความอัดอั้นนี้นางรับไม่ไหวอีกต่อไป บัดนี้น้ำตาเริ่มไหลออกจากดวงตาคู่งามของเหมยหลินนางสุดจะกลั้นได้แต่ปล่อยให้ตนเองร้องไห้อยู่เพียงลำพังลู่ชิงที่ยืนพิงอยู่กับประตูเรือนเมื่อได้ยินเสียงของนางร้องไห้ ตัวเขาก็ทรุดลงนั่งกับพื้นตรงนั้นด้วยความเจ็บปวดใจจนหายใจไม่ออกตอนนี้เขารู้สึกว่าตนเองไร้หนทางอย่างแท้จริง เขาอยากจะเข้าไปกอดรั้งนางไว้แต่กลับไม่มีแม้แต่สิทธิ์จะปลอบนางได้แต่เพียงนั่งเป็นเพื่อนนางอยู่นอกเรือนเช่นนี้รุ่งเช้าคนที่จวนสกุลเพ่ยส่งคนมาแจ้งพระชายาตั้งแต่เช้าว่าคุณชายรองเพ่ยบัดนี้ฟื้นแล้วเซียงเซียงรีบนำข่าวนี้ไปรายงานต่อพระชายาแต่กลับต้องพบเข้ากับท่านอ๋องเสียก่อนเจ้าจะรีบไปไหนอ๋องลู่ที่เพิ่งออกจากห้องตำราถามกับเซียงเซียงหม่อมฉันจะไปแจ้งพระชายาว่าคุณชายเพ่ยปลอดภัยแล้วเพคะเซียงเซียงกล่าวตามความสัตย์จริงเช่นนั้นให้นางพักผ่อนอีกหน่อยเมื่อนางตื่นแล้วเจ้าค่อยรายงานลู่ชิงคิดว่าข่าวนี้จะช่วยให้นางเลิกโทษตัวเองเสียที และเห็นทีว่าตัวเขาเองควรไปขอบคุณเพ่ยเฟยหลงที่เสี่ยงชีวิตช่วยชายาของตนสักครั้งลู่ชิงมาถึงจวนสกุลเพ่ยโดยไม่บอกกล่าวใต้เท้าเพ่ยตกใจไม่น้อยที่ท่านอ๋องลู่มาเยือนถึงเรือนแต่กระนั้นเขาก็เชิญโอรสองค์เล็กของฝ่าบาทและฮองเฮาเข้าจวนอย่างนอบน้อม ข้ามาเยี่ยมเยียนโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้าหวังว่าใต้เท้าเพ่ยจะไม่ถือสากระหม่อมไม่กล้าใต้เท้าเพ่ยโค้งคำนับอ๋องลู่เขาเป็นเพียงขุนนางเล็กๆไม่ได้มีบทบาทสำคัญในราชสำนักจะมีความกล้าที่ใดไปเอาเรื่องท่านอ๋องกันข้ามาเยี่ยมคุณชายเพ่ยไม่ทราบว่าใต้เท้าเพ่ยจะให้ข้าพบบุตรชายท่านเพียงลำพังสักครู่ได้หรือไม่ ลู่ชิงกล่าวขออนุญาตเชิงบังคับแน่นอนว่าใต้เท้าเพ่ยไม่กล้าขัดขืนเขาย่อมรู้ดีว่าที่ท่านอ๋องมาถึงจวนของเขาวันนี้ไม่ใช่ห่วงใยบุตรชายของตนแต่อย่างใด แต่เกรงว่าจะเป็นเรื่องของพระชายาเหมยหลิน เพ่ยเฟยหลงแปลกใจที่เห็นอ๋องลู่มาเยี่ยมตนถึงเรือนคารวะท่านอ๋องเพ่ยเฟยหลงที่นั่งพิงอยู่บนเตียงกล่าวเคารพผู้ที่มีศักดิ์เหนือกว่าคุณชายรองเพ่ยไม่ต้องเกรงใจเจ้ายังบาดเจ็บอยู่ไม่ต้องมาพิธีไม่ทราบว่าท่านอ๋องมาหากระหม่อมถึงจวนต้องการรับสั่งสิ่งใดหรือเพ่ยเฟยหลงเห็นความเย็นชาบนในหน้าของอ๋องลู่ก็รู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเยี่ยมเยียนถามไถ่อาการของตนแน่ในเมื่อคุณชายเพ่ยมองเจตนาของข้าออกข้าเองก็ไม่ขอปิดบังอีกต่อไปข้ามาที่นี่เพราะเรื่องพระชายาเอกลู่ชิงบอกกับเฟยหลงตามตรงเชิญอ๋องลู่รับสั่งเถอะสิ่งที่เฟยหลงได้ยิน ไม่เกินความคาดหมายของเขาข้าขอบคุณที่คุณชายเพ่ยมีแก่ใจช่วยปกป้องชายาของข้า จวนอ๋องซาบซึ้งใจยิ่งนักหากวันหน้าตัวท่านหรือตระกูลเพื่ออยากให้ช่วยเหลือขอแค่ไม่ทำให้ราษฎรเดือดร้อนข้าไอ้ลู่ชิงยินดีจะตอบแทนคุณแต่หากคุณชายเพ่ยอยากให้การตอบแทนคุณนี้เป็นชายาข้าที่ต้องทำให้กับท่านเช่นนี้ข้าไม่อาจยอมรับได้คุณชายเพ่ยโปรดไตร่ตรองให้รอบคอบถึงจะเป็นการขอบคุณของอ๋องลู่แต่ทุกคำกลับแฝงไปด้วยการกล่าวเตือนจากเขา ท่านอ๋องโปรดวางใจข้ามิใช่คนฉวยโอกาสข้ารับลูกศรแทนนางด้วยความเต็มใจและไม่คิดให้นางยึดติดกับเรื่องนี้จนต้องตอบแทนข้าอย่างแน่นอน เหมยหลินที่บัดนี้มาถึงจวนสกุลเพ่ยแล้วก็รีบตรงไปยังเรือนของคุณชายรองในทันทีด้วยที่เซียงเซียงมารายงานว่าท่านอ๋องเสด็จมาที่จวนสกุลเพ่ยนางกังวลใจว่าอ๋องลู่จะทำให้สกุลเพ่ยต้องลำบากใจพระชายา เพ่ยเฟยหลงมองเห็นนางก่อนจึงกล่าวทักทายคุณชายเพ่ยดีขึ้นบ้างหรือไม่ เหมยหลินรู้สึกโล่งอกที่ในที่สุดคุณชายเพ่ยก็ปลอดภัยเป็นความผิดของกระหม่อมที่ทำให้พระชายาเป็นห่วง เฟยหลงกล่าวอย่างรู้สึกผิด ได้เยี่ยงไรกันท่านอุตส่าห์ช่วยข้าจะเป็นความผิดของท่านได้อย่างไร เหมยหลินไม่เห็นด้วยกับที่เฟยหลงจะแบกรับความผิดไว้ อาแฮม เสียงลู่ชิงดังขึ้นขัดจังหวะการสนทนาของทั้งสองเขายังอยู่ตรงนี้แต่นางกลับไม่ทักเขาเพียงน้อยเหมยหลินมองหน้าเขาทันทีทำไมจะมาถึงไม่บอกหม่อมฉันด้วยเล่าจะได้มาพร้อมกันเหมยหลินถามอย่างสงสัยเจ้ายังหลับอยู่ข้าไม่อยากกวนจึงถือโอกาสมาก่อนลู่ชิงแก้ตัวอันที่จริงเขามาเพื่อเตือนเฟยหลงไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับนางต่างหากตอนนั้นเองเหิงเย่ก็รีบร้อนเข้ามารายงานทูลท่านอ๋ององค์รัชทายาททรงตกจากหลังม้าบัดนี้เป็นตายเท่ากันฝ่าบาทเรียกพระองค์กับพระชายาเข้าวังเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ